สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 8 ของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ 40 วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้เราก็มาดูกันต่อว่าพระเจ้าเข้ามาแก้ปัญหาความบาปของชาวโลกด้วยวิธีไหนอย่างไรนะครับ เพื่อช่วยให้เรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามน้ำพระทัยดีเลิศของพระองค์ เรามาถึงหนังสือโรมบทที่8บทที่ 4 แล้วนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ก่อนอื่นพี่น้องครับคุณจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นคริสเตียนก็ได้รับการไถ่บาปแล้ว แล้วกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แล้วคุณฝันว่าจะได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์และเหลือ ง่ายๆแบบนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจข่าวประเสริฐอย่างครบถ้วนจริงๆ ซึ่งมีประมาณ 30 กว่าข้อนะครับ 30 กว่าข้อพระคัมภีร์ คือไม่ใช่รู้แค่เรื่องพระเยซูตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาปแล้วก็จบไม่ตกนรกแล้วไม่ถ้าเป็นแบบนั้น คุณก็ไม่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือนะครับข่าวประเสริฐก็ยังมีอีกหลายแง่มุม ซึ่งพระเจ้าให้มาเป็นแพ็กเกจเลย ถ้าคุณอยากได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นชีวิตใหม่ที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามที่พระเยซูได้กล่าวไว้ ทั้งด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านครอบครัว ด้านการเลี้ยงลูก ด้านสังคม และด้านการรับใช้ คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจข่าวประเสริฐครบทั้งแพ็กเกจนะครับ แล้วก็รับเอาไว้ทั้งหมดด้วยความเชื่อ และก็ต้องเป็นความเชื่อที่ลึกถึงจิตใต้สำนึก โดยไม่ยอมให้มารซาตานมาขโมยความเชื่อของคุณเมื่อนั้นแหละครับ คุณจึงจะได้มีชีวิตใหม่ที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือในทุกด้าน ติดตามเข้าเฝ้าพระเจ้าในซีรีส์นี้ไปด้วยกันจนจบครบ 40 วันนะครับ แล้วคุณก็จะบอกลาความขัดสนขาดแคลนในทุกมิติได้เลยนะครับ สำหรับหนังสือโรมบทที่ 4 นี้ มีความสำคัญอีกบทหนึ่งมากๆนะครับ ท่านเปาโลพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจถึงวิธีที่จะได้รับความรอดนะครับ คือพวกเราส่วนใหญ่ชอบพูดสั้นๆว่าความรอด แต่อาจทำให้เราหลงประเด็นไม่ชัดเจน ว่าความรอดที่ท่านเปาโลพูดถึงในหนังสือโรมหมายถึงอะไร คือประเด็นมันหมายถึงรอดจากการถูกพิพากษาไม่ตกนรกนะครับ ก็เหมือนกับโนอาห์และคนในครอบครัวรวมทั้งหมด 8 คน พวกเขาก็รอดจากการถูกพิพากษาตอนที่พระเจ้าส่งน้ำมาท่วมโลกไงล่ะครับ ในตอนนี้เปาโลไม่ได้หมายถึงรอดจากความเจ็บป่วย รอดจากความยากจน รอดจากปัญหาหนี้สิน รอดจากการทะเลาะหย่าร้าง หรือรอดจากการตกงานนะครับ คือคุณได้รับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแน่ แต่ว่าในบริบทพระคัมภีร์ตอนนี้ ท่านเปาโลกำลังโฟกัสไปที่ความรอดจากการถูกพิพากษา ไม่ต้องตกนรกชั่วนิรันดร์นะครับ ท่านเปาโลเห็นว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดจึงเอามาพูดก่อน เพราะว่าถ้าคุณตายไปแล้ว ต้องไปอยู่นรกชั่วนิรันดร์มันก็น่ากลัวสุดๆเลยจริงไหมครับ ตลอดกาลชั่วนิรันดรเลยนะครับ การเจ็บป่วยหรือการเป็นหนี้หรือการหย่าร้าง มันก็แค่เกิดขึ้นในขณะที่อยู่บนโลกอย่างมากก็100 กว่าปี แต่ว่าการไปแช่ในบ่อน้ำร้อนบึงไฟนรกมันไม่ใช่แช่บ่อน้ำร้อนออนเซ็นนะครับ แถมจะต้องจุ่มมิดในบึงไฟนรกยาวนานไปชั่วนิรันดรอีกด้วย ดังนั้น ขั้นตอนแรกสุดจะต้องได้รับความรอดจากการตกนรกนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นคุณจึงจะได้รับชีวิตใหม่ คือได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ที่จะตามมาเป็นแพ็กเกจในภายหลังนะครับสำหรับบริบทนี้โฟกัสไปที่ความรอดจากนรกก่อนนะครับ พี่น้องที่รักสมัยก่อนคนยิวที่เคร่งบัญญัติเขาจะคิดในมุมเดียวว่าจะรอดจากนรกได้ต้องทำตามกฎศาสนาหรือธรรมบัญญัติอย่างเคร่งครัด แม้แต่ชาวพุทธหรืออิสลามก็คิดเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ล้วนคิดว่าจะต้องถือศีลอย่างเคร่งครัด ต้องทำความดีละเว้นความชั่วทำใจให้บริสุทธิ์จึงจะไม่ตกนรก จริงไหมครับพี่น้อง ซึ่งมันก็จริงอยู่นะครับ เปาโลก็ไม่ได้เถียง แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธ คือมนุษย์ก็ต้องทำดีไม่ทำชั่วอยู่แล้วนะครับ เปาโลก็กล่าวไว้ว่าพระเจ้าจะพิพากษาเราไปตามการกระทำของเรา ซึ่งเป็นกฎที่ยุติธรรม และพระเจ้าก็ตั้งกฎนี้ไว้แล้ว คุณรู้ไหมครับว่า พระพุทธเจ้าก็เป็นคนที่ค้นพบกฎนี้เช่นกันนะครับ และเรียกกฎนี้ว่ากฎแห่งกรรม คือคุณทำกรรมอะไรไว้ก็จะได้รับผลตามกรรมนั้น ทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว จริงไหมครับ แม้เราจะรู้ว่ามีกฎแห่งกรรมนี้อยู่ คือทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว ซึ่งมันก็ตรงกับที่โมเสสเขียนไว้ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 ข้อ 26 ว่าถ้าเชื่อฟังพระเจ้าก็จะได้รับการอวยพร แต่ถ้าดื้อดึงไม่เชื่อฟังก็จะถูกแช่งสาป แต่ปัญหาอยู่ตรงไหนครับ ปัญหามันก็คือว่าแม้เราจะรู้กฎกติกานี้ของพระเจ้า แต่พวกเราทุกคนก็ยังล้วนทำตามกฎนี้ให้ได้ 100% เป๊ะๆไม่ได้เลยนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเยซูกล่าวว่าแค่คุณมีความคิดที่บาป โดยที่ยังไม่ได้ทันลงมือทำบาป คุณก็บาปและสอบตกที่จะทำตามกฎนี้แล้วนะครับ แล้วคุณรู้ตัวไหมครับว่าวันวันหนึ่งคุณมีความคิดลบๆที่เป็นบาปกี่ครั้งล่ะครับ ยิ่งอายุมากก็ยิ่งสะสมความคิดลบที่เป็นบาปไว้มาก จึงยิ่งไม่มีทางที่จะรอดจากนรกได้เลยนะครับ แล้วท่านเปาโลก็หันมาอธิบายถึงทางออกที่พระเจ้าให้เรามาคือ เราสามารถที่จะรอดจากนรกชั่วนิรันดรได้ โดยเปลี่ยน mindset ใหม่ทั้งหมดนะครับ จากที่เคยคิดว่าจะรอดได้จากรอดจากนรกได้ก็โดยพยายามทำให้ได้ตามกฎศาสนาตามธรรมบัญญัติ จะต้องเลิกคิดแบบนี้เลิกมี mindset แบบนี้ แล้วหันมาคิดใหม่ด้วย mindset ใหม่นะครับ นั่นคือพระเจ้าจะให้เรารอดจากนรกได้โดยทางความเชื่อในพระองค์ และเชื่อสิ่งที่พระองค์บอกเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การไปพยายามทำตามกฎศาสนาด้วยกำลังตัวเอง ถึงตรงนี้บางคนก็คิดในใจว่างั้นก็ดีสิ ฉันก็จะได้ทำอะไรทำตามใจตัวเองได้เต็มที่ เพราะไม่ต้องทำตามกฎศาสนา ก็ไม่ตกนรก แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อย่าด่วนเข้าใจผิด การพยายามทำความดีละทิ้งความชั่วมันก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ไม่ดีทำแล้วก็ทำอยู่ต่อไป ซึ่งก็ควรจะทำด้วย แต่ว่าคุณจะต้องมี mindset ใหม่ที่ตระหนักว่า มันไม่ได้ช่วยให้คุณรอดจากนรกนะครับมันมีทางเดียวคือต้องมีความเชื่อในพระเจ้าเท่านั้นแล้วจะได้ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมนะครับพูดง่ายๆก็คือคุณก็ยังจะต้องทำตามกฎที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับคริสเตียนเราก็คือรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนี่เป็นเรื่องที่จะต้องทำอยู่แล้วนะครับแต่คุณจะทำหลังจากที่ได้รับความรอดโดยทางความเชื่อซะก่อนแล้วจึงจะทำนะครับไม่ใช่พยายามที่จะรักพระเจ้าแล้วก็พยายามจะรักเพื่อนบ้านให้ได้เหมือนรักตนเองเพื่อคิดว่าจะได้รอดจากนรกด้วยตัวคนเองไม่ใช่นะครับมันกลับกันนะครับ ผมต้องพูดย้ำบ่อยๆให้เข้าใจคอนเซปต์นี้บางคนไปพูดว่ารอดแล้วโดยความเชื่อเท่านั้นแล้วก็ไม่ยอมทำตามกฎแห่งความรักหรือบัญญัติรักของพระเจ้าเลยหันไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็แสดงออกถึงการไม่เชื่อจริงๆไงล่ะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณมีความเชื่อแท้จริงๆคุณก็จะเชื่อฟังทำตามกฎโดยอัตโนมัตินะครับไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวทำบาปได้อย่างอิสระเสรีเหมือนเมื่อก่อน ความเชื่อที่ท่านเปาโลพูดถึงในบทที่4นี้เปาโลยังไม่ได้พูดถึงเชื่อในพระเยซูนะครับแต่พูดถึงเชื่อในพระเจ้าและเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ความเชื่อเป็นกุญแจสำคัญที่จะเป็นหนทางให้เรารอดจากนรกได้เมื่อเรามี mindset ใหม่แล้วว่าการพยายามทำตามกฎศาสนาไม่ได้ช่วยให้เรารอดจากนรกแต่ต้องใช้ความเชื่อในพระเจ้าเท่านั้นจากนั้นเปาโลจึงค่อยมาอธิบายต่อในบทที่5ซึ่งเป็นบทต่อไป ว่าจะต้องเชื่ออะไรที่พระเจ้าตรัสไว้ซึ่งก็คือเชื่อว่าพระเจ้าให้พระเยซูมารับโทษบาปแทนเราโดยตายอย่างทรมานบนกางเขนความเชื่อนี้เป็นวิธีที่จะทำให้เรารอดจากนรกนะครับซึ่งเป็นการเชื่อตามพระสัญญาของพระเจ้า และเราก็จะเฝ้าเดี่ยวกันในบทที่5ในวันพรุ่งนี้นะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อในพระเยซู ขณะนี้คุณสังเกตได้ว่าเปาโลกำลังประกาศข่าวประเสริฐโดยพูดให้ชาวยิวและชาวต่างชาติได้เข้าใจไปทีละสเต็ปนะครับซึ่งเราสามารถจะนำวิธีประกาศของเปาโลมาเป็นแบบอย่างได้นะครับเนื่องจากการรอดจากนรกโดยความเชื่อมันขัดแย้งกับ mindset ของชาวยิวอย่างรุนแรง ชาวยิวเคยมี mindset ว่าจะต้องทำตามบัญญัติหรือกฎศาสนาอย่างเคร่งครัดเท่านั้นจึงจะรอดเปาโลก็เข้าใจพวกยิวดีนะครับเพราะเขาก็เคยเป็นยิวและก็เคยเป็นถึงฟาริสีตัวพ่อมาก่อนด้วย เปาโลจึงยกตัวอย่างที่ชาวยิวคุ้นเคยคือความเชื่อของอับราฮัมนะครับมาพูดต่อ เปาโลยกย่องอับราฮัมว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อและความเชื่อของอับราฮัมก็เป็นแบบอย่างที่พวกเราควรยึดถือ อับราฮัมได้รับการ นับว่าชอบธรรมก็เพราะท่านเชื่อและด้วยความเชื่อที่เต็มล้นจึงมีผลให้ท่านเชื่อฟังพระเจ้ามากๆนะครับแล้วเปาโลชี้ให้เห็นว่าความเชื่อและการประพฤติมันไม่ได้ขัดแย้งกันนะครับความเชื่อเป็นสิ่งที่ต้องมาก่อนส่วนการประพฤตินั้นก็เป็นผลผลิตที่มาจากความเชื่อเมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าแล้วการประพฤติดีก็ตามมาโดยอัตโนมัตินะครับแล้วเปาโลก็เน้นย้ำว่าความชอบธรรมนั้นเป็นของประทานจากพระเจ้าที่ให้เปล่าๆฟรีๆโดยพระคุณไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สามารถหามาได้ด้วยตนเองนะครับและเราได้รับความชอบธรรมโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้มีเรม่าอะไรที่พระเจ้าต้องการจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าความเชื่อเป็นสิ่งจำเป็น ความเชื่อในพระเจ้าเป็นรากฐานของความสัมพันธ์กับพระองค์ ชีวิตคริสเตียนต้องอาศัยความเชื่อเป็นหลัก เริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อ คนชอบธรรมดำรงอยู่ได้โดยความเชื่อ ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่มาหาพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ และพระองค์จะประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ก็อยู่ในฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 6 นะครับ ส่วนความประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้น มันจะเป็นผลลัพธ์ตามมาทีหลังของการมีความเชื่อนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าแล้ว การประพฤติตนเป็นคนดีก็จะตามมาโดยอัตโนมัติ นี่คือการที่เปาโลพยายามที่จะเปลี่ยน mindset ของพวกยิวที่เคร่งบัญญัติแบบธรรมจารย์ฟาริสีนะครับ ซึ่งพวกเราชาวพุทธก็สามารถเลียนแบบการพูดของเปาโลตอนนี้ได้ คือเวลาเราไปประกาศกับชาวพุทธด้วยกันที่เคร่งและแก่วัด เราก็บอกเขาไปว่าการพยายามประพฤติตนเป็นคนดีเคร่งศาสนาสุดๆ มันก็ดีนะ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนทำร้ายใคร แต่ว่ามันยังไม่สามารถช่วยให้คุณรอดจากนรกได้นะครับ เพราะว่ามาตรฐานของพระเจ้าสูงเกินกว่ามนุษย์ทุกคนจะทำได้ มันมีทางเดียวเท่านั้นคือหันมาเชื่อพระเจ้าและ พระเจ้าสัญญาว่าใครก็ตามที่เชื่อตามพระสัญญาของพระองค์ที่กล่าวว่าพระเยซูตายอย่างทรมานบนกางเขนเพื่อรับโทษบาปแทนเขา เขาก็จะได้รับการอภัยและได้ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมได้กลับมาคืนดีมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและจะได้รับชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามที่พระเยซูกล่าวไว้ในยอห์นบทที่10ข้อ10ว่า พระองค์มาเพื่อให้ชีวิตและให้อย่างครบบริบูรณ์ล้นเหลือเมื่อมีความเชื่อแล้วก็จะมีผลลัพธ์คือจะมีการประพฤติดีโดยอัตโนมัติ ถึงตรงนี้ผมขอสรุปวิธีประกาศข่าวประเสริฐของท่านเปาโลกับคนต่างชาติและคนยิว สังเกตให้ดีจะมีลำดับขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นแรกท่านเปาโลจะพูดให้เห็นภาพก่อนว่าพระเจ้ามีจริงนะ โดยมองดูธรรมชาติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาสัตว์และพืชและมนุษย์ ก็ล้วนมีผู้ดีไซน์ออกแบบไว้อย่างดีเยี่ยม ผู้นั้นก็คือพระเจ้า แล้วขั้นต่อมาเปาโลก็พูดว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้ทิ้งทิ้งขว้างๆพระองค์รักและเอาใจใส่ดูแลทุกสิ่งที่ทรงสร้าง โดยใส่กฎบางอย่างควบคุมไว้เพื่อให้ดำรงอยู่ได้ เช่น โลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์อย่างสมดุล ถ้าเข้าใกล้ดวงอาทิตย์แค่องศาเดียว พวกเราก็จะร้อนตายกันหมด หรือห่างแค่องศาเดียว พวกเราก็จะหนาวตายกันหมด ซึ่งพระเจ้าก็ใส่กฎนี้ไว้ เรียกว่ากฎแรงโน้มถ่วงนะครับ หรือถ้าโยนอะไรขึ้นไปบนฟ้าก็จะตกลงบนพื้น เพราะว่าพระเจ้าก็ใส่กฎนี้ไว้เรียกว่ากฎแรงดึงดูดของโลกทำให้เราสร้างบ้านสร้างตึกได้ และเราก็ไม่ล่องลอยออกไปนอกอวกาศ สำหรับมนุษย์เราพระเจ้าก็ใส่กฎไว้คือกฎแห่งกรรมทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว เพื่อควบคุมไม่ให้มนุษย์ทำอะไรเกินขอบเขตไปเบียดเบียนคนอื่น สะท้อนถึงความรักของพระเจ้าและความยุติธรรมของพระองค์ คือขั้นแรกพูดถึงพระเจ้าว่ามีอยู่จริง ถ้าเขาเริ่มเชื่อคล้อยตามแล้ว ขั้นต่อไปก็ให้พูดให้เข้าใจถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่เป็นความรักและยุติธรรม เพื่อให้เขาไม่คิดว่าพระเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบพวกมูเตลูชอบคิดกันนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 ก็คือคลิปนี้ก็คือพูดให้เขาเข้าใจว่า แม้พระเจ้าจะรักมนุษย์ที่พระองค์สร้างรักมากเลยนะครับ แต่พระองค์ก็ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว แต่ปัญหาคือมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำดีได้ตามมาตรฐานของพระเจ้าได้เลย แม้ศาสนาทุกศาสนาจะสอนให้คนเป็นคนดี แต่มนุษย์ก็ทำไม่ได้ จึงไม่มีทางที่จะได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า มีแต่จะต้องตกนรกกันไปหมด แล้วพระเจ้าเมตตามนุษย์จึงมีทางออกให้ก็คือ ใครที่เชื่อทำตามคำพูดของพระองค์คำพูดที่เป็นพระสัญญาของพระองค์นะครับ ก็จะมีโอกาสรอดจากนรก ใครไม่สนใจหรือไม่เชื่อคำพูดที่เป็นคำสัญญาของพระองค์ก็จะไม่รอดนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 ก็ให้คนหักมุมด้วยการพูดกับเขาว่าการเชื่อคำพูดของพระเจ้าที่เป็นคำสัญญาของพระองค์คืออะไร พระองค์สัญญาอะไรไว้ พระองค์ก็ได้สัญญาไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลว่าใครก็ตามที่เชื่อว่าพระเยซูตายบนกางเขนเป็นการรับโทษบาปแทนเขา เขาจะได้รับการอภัยและจะได้ถูกนับว่าเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรม ตายแล้วก็จะมีสิทธิ์ไปอยู่กับพระเจ้าได้ชั่วนิรันดร ถ้าไม่เชื่อพระสัญญานี้ของพระเจ้าตายแล้วก็ไปตกอยู่ในนรกชั่วนิรันดรทำดีมากแค่ไหนก็ไม่ได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า ซึ่งในขั้นตอนที่ 4 นี้ เราก็จะเฝ้าเดี่ยวกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าคุณจำไม่ได้ก็กด stop แล้วก็ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบแล้วก็จดเอาไว้เลยนะครับ ท่านเปาโลเป็นมิชชันนารีเป็นนักประกาศที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นวิธีของท่านเปาโลก็เป็นวิธีที่เราเอามาใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะท่านเปาโลก็ประกาศกับคนต่างชาติ ซึ่งเป็นคนกรีกคนโรมัน พวกเราก็เป็นชาวพุทธเราก็ประกาศกับชาวพุทธซึ่งไม่ใช่ชาวยิว เราก็สามารถที่จะเลียนแบบวิธีของท่านเปาโลได้นะครับ ถึงตรงนี้ผมก็นึกได้ถึงเหตุการณ์เมื่อวาน ก็เป็นการได้ประกาศข่าวประเสริฐโดยบังเอิญ จะว่าบังเอิญก็ไม่ใช่นะครับ มันก็เป็นการจัดฉากจัดเตรียมจากพระเจ้าซะมากกว่า คือเมื่อวานผมไปสอบถามราคาคอมพิวเตอร์ PC นะครับ เพราะว่าตัวเก่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันตกรุ่นมากแล้ว ทำคลิปแชร์เฝ้าเดี่ยวก็ช้ามากๆ เสียเวลามากๆและผมก็กำลังเตรียมจะทำคลิปสอนวิธีใช้ AI ช่วยในการรับใช้พระเจ้าด้วย ให้กับพี่น้องคริสเตียนที่จะมาร่วมอาสาช่วยขายสินค้าให้กับคนพิการทั่วประเทศนะครับ แล้วไอ้เจ้า PC ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันก็อืดมากเลย ตกรุ่นมานานแล้ว ผมก็กำลังคิดว่าจะไปหาซื้อตัวใหม่นะครับ ซึ่งผมจะต้องมีกิจกรรมที่จะต้องใช้ PC ที่มีสเปคสูงขึ้นกว่าเดิมมากในการทำคลิปสอนการใช้ AI รวมถึงทำคลิปแชร์พระคำพระเจ้าไปด้วย ผมก็จำเป็นจะต้องอัปเกรดซื้อ PC ตัวใหม่ เพื่อทำงานให้ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วผมก็ไปที่ร้านคอมพิวเตอร์ที่ผมชอบไปเป็นประจำ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆออฟฟิศผม ผมก็เคยอธิษฐานเผื่อขอโอกาสที่จะได้ประกาศข่าวประเสริฐกับเจ้าของร้านรายนี้เสมอนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กิจการของเขาก็ดูซบเซามาก เขาก็เป็นชาวพุทธจ๋าเลยนะครับ ชอบไปวัดทำบุญตักบาตรเป็นประจำ ปรากฏว่าพอผมเดินเข้าร้านไปปั๊บ ก็พบว่าเขากำลังจุดธูปกราบไหว้รูปปั้นพระพุทธรูปพอดีเลย แล้วก็นั่งอธิษฐานต่อหน้ารูปปั้นยาวเหยียด ผมก็ไม่ไปรบกวนเขารอให้เขาอธิษฐานจนจบ แล้วตอนนั้นผมก็ปิ๊งแวบรู้ตัวทันทีว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังจะนำให้ผมพูดอะไรบางอย่างกับเขานะครับ มันก็เป็นจังหวะเวลาโอกาสพอเหมาะพอดีเลยนะครับ ที่เข้าร้านไปในตอนนั้น พอเขาลืมตาขึ้น ผมก็ถามเรื่องราคา PC ตัวใหม่ล่าสุดของเขาก่อนนะครับ เขาก็ตอบว่าถ้าไม่เน้นยี่ห้อก็ประมาณ 15,000 บาท แต่ถ้าเอาแบบมียี่ห้อเครื่องแรงๆก็ประมาณ 20,000 บาท ผมบอกเขาว่าขอถามราคาเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีรายจ่ายหลายด้าน แล้วก็กำลังอธิษฐานขอพระเจ้าอยู่ เดี๋ยวรอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแล้ว ผมก็จะมาซื้อนะครับ เขาก็มองหน้าผมด้วยสีหน้าหดหู่ เพราะเขานึกว่าจะได้ขาย แต่ไม่ได้ขาย ดูเหมือนเขาจะยังขายของไม่ได้เลยมาทั้งวันนะครับ แล้วผมก็สัมผัสได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงเมตตาสงสารเขามากนะครับ ผมจึงไปเปยถามเขาด้วยความเป็นห่วงว่ากิจการช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ขายคอมพิวเตอร์ได้บ้างไหม เขามองหน้าผมด้วยสายตาละห้อย แล้วก็พูดทำนองว่า เศรษฐกิจตอนนี้แย่มากๆเลย เดือนนี้ยอดตกสุดๆ แทบจะขายไม่ได้เลย ไม่รู้ลูกค้าหายไปไหนหมด แล้วเขาก็พูดตบท้ายว่ามันคงจะเป็นไปตามเวรตามกรรมนั่นแหละ ถึงตรงนี้มันก็เข้าทางผมพอดีเลยนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สะกิดผมให้พูดบางอย่างทันที ผมรีบพูดเสริมเขาไปว่า จริงด้วยครับ เราทุกคนก็ล้วนเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว เขาก็ มองหน้าผมแล้วก็ยิ้มครับ แล้วก็ พูดว่าถูกแล้วครับ ซึ่งเขาก็ไม่นึกว่าผมจะพูดคล้อยตามเขาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาเคยรู้มาก่อนว่าผมเป็นคริสเตียนที่เชื่อพระเยซู แต่ผมกลับมายอมรับคำสอนเรื่องกฎแห่งกรรมของพระพุทธเจ้าที่เขาเลื่อมใสศรัทธาอยู่ ตรงนี้ผมก็ทำตามแบบอย่างที่ท่านเปาโลเคยพูดว่าต่อหน้าธรรมจารย์ข้าพเจ้าก็เป็นธรรมจารย์ ต่อหน้าฟาริสีข้าพเจ้าก็เป็นฟาริสี เพื่อจะได้ชนะใจเขาและนำเขาให้ได้รับความรอดได้บ้าง ผมจึงพูดราวกับผมเป็นชาวพุทธเชื่อในกฎแห่งกรรมเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ แล้วเมื่อผมมองเห็นว่าเขาลดกำแพงลงบ้างแล้ว ผมจึงพูดต่อไปว่า แล้วคุณรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนตั้งกฎแห่งกรรมนี้ขึ้น เมื่อมีกฎมันก็ต้องมีคนตั้งกฎใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าเขานั่งนิ่งอึ้งอยู่นานเลยนะครับ เพราะเขาก็ไม่เคยคิดถึงประเด็นนี้ แล้วผมก็พูดต่อว่า คุณ เปิดร้านขายคอมพิวเตอร์ คุณก็คงเรียนมาสายวิทย์ คุณคงจะรู้จักเซอร์ไอแซคนิวตันดีนะครับ ลูกแอปเปิลหล่นใส่หัวเขาที่ใต้ต้นไม้ทำให้เขาปิ๊ง แล้วก็ค้นพบกฎแรงดึงดูดของโลก กฎนี้คือเมื่อโยนก้อนหินขึ้นบนฟ้ามันจะตกลงมาเสมอ เพราะอยู่ภายใต้กฎแรงดึงดูดของโลกจริงไหมครับ และกฎนี้นี่เองทำให้เกิดวิชาฟิสิกส์และเอามาสร้างบ้านสร้างตึกสูงๆได้จริงไหมครับ เขามองหน้าผมแล้วก็พยักหน้า เพราะว่าพวกเขาก็เป็นพวกเรียนสายวิทย์อยู่แล้ว รู้จักไอแซคนิวตันดีนะครับ ผมจึงได้โอกาสรีบพูดต่อว่า แล้วคุณรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนตั้งกฎแรงดึงดูดของโลก เมื่อมีกฎมันก็ต้องมีคนตั้งกฎจริงไหมครับ ตอนนี้เขาก็นั่งนิ่งอึ้งอยู่นานเลยนะครับในสมองก็คงขบคิดใคร่ครวญถึงสิ่งที่เขามองข้ามและไม่เคยนึกถึงประเด็นนี้มาก่อน ผมได้โอกาสจึงพูดกับเขาว่า ผมเป็นคริสเตียนและผมเชื่อว่ากฎต่างๆในโลกนี้รวมถึงกฎแห่งกรรม มีผู้ตั้งกฎไว้และผู้นั้นก็คือพระเจ้าครับ พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและจักรวาล พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนตั้งกฎแห่งกรรมแต่เป็นคนค้นพบมันซึ่งมีอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งก็คือพระเจ้านั่นเองที่เป็นผู้ตั้งกฎไว้ ส่วนไอแซคนิวตันค้นพบความลับของกฎแรงดึงดูดของโลกแต่นิวตันต่างกับพระพุทธเจ้าเพราะว่านิวตันค้นคว้าต่อไปอีกว่าใครล่ะเป็นคนตั้งกฎและในที่สุดเมื่อเขาอ่านคัมภีร์ไบเบิลเขาจึงพบว่าพระเจ้าผู้สร้างทุกสรรพสิ่งนั่นเองที่เป็นผู้ตั้งกฎต่างๆเอาไว้และนิวตันจึงได้รับเชื่อและเป็นคริสเตียนด้วยในภายหลังส่วนเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ไปถึงว่าพระเจ้าเป็นผู้ตั้งกฎแห่งกรรมพระพุทธเจ้าจึงไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงและสอนชาวพุทธว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น ถึงตรงนี้เขาเริ่มทำหน้าอึดอัด เพราะผมเริ่มพูดแตะจี้เข้าไปถึงพระพุทธเจ้าที่เขาเลื่อมใสศรัทธาอยู่นะครับ แม้คำพูดของผมจะมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือมากแต่ด้วยความศรัทธาที่เขามีต่อพระพุทธเจ้าอย่างเหนียวแน่นมาหลายสิบปีจึงทำให้ใจของเขาก็ยังปิดไม่เอาเหตุผลของผมไปขบคิดต่อนะครับ ผมสังเกตเห็นว่าปฏิกิริยาของเขาก็เริ่มจะมึนตึงนะครับผมจึงเปลี่ยนเรื่องไม่พูดเรื่องกฎแห่งกรรมและพระพุทธเจ้าเฉไปชวนคุยเรื่องอื่นๆเพื่อให้เขาสบายใจขึ้นก่อน คุยเรื่องอื่นๆไปได้สักพักหนึ่งพอเห็นเขาหายอึดอัดแล้วผมก็เปรยๆถามเขาว่า คุณคิดว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันครับ เขาก็มองหน้าผมด้วยความสงสัยว่าจู่ๆมาถามเรื่องนี้ทำไมแต่เขาก็คิดนิดนึงแล้วเขาก็ตอบว่าไก่เกิดก่อนสิครับเพราะว่าไก่เป็นผู้ออกไข่ผมจึงถามเขาต่อไปว่าแล้วไก่มาจากไหนล่ะครับเขาก็ตอบโดยไม่ทันคิดว่า ก็ฟักออกมาจากไข่ไงล่ะครับถึงตรงนี้ตัวเขาเองก็เริ่มมีสีหน้าสับสนกับคำตอบของตัวเองนะครับผมได้โอกาสจึงรีบพูดว่า ไก่ออกมาจากไข่แล้วไข่ก็ออกมาจากไก่แล้วไก่ตัวแรกของโลกมาจากไหนล่ะครับไก่ตัวแรกของโลกมันน่าจะต้องมีใครบางคนดีไซน์สร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ เขาตอบผมว่าตามทฤษฎีวิวัฒนาการของดาวินชีกล่าวว่าสัตว์ทุกชนิดวิวัฒนาการมาจากสัตว์เซลล์เดียวซึ่งเริ่มวิวัฒนาการเป็นสัตว์หลายเซลล์ในทะเลก่อนแล้วบางชนิดก็วิวัฒนาการมาเป็นสัตว์บกจนได้มาเป็นไก่และก็มาเป็นมนุษย์เรา <laughs> ผมก็นึกขำในใจนะครับแต่พยายามไม่หัวเราะออกมาแต่เก็บความรู้สึกขำไว้เต็มที่แล้วผมก็ถามเขากลับไปด้วย สีหน้าเรียบเฉยและแต่ว่าด้วยน้ำเสียงอบอุ่นอ่อนโยนนะครับ ผมก็ถามเขากลับไปว่าผมก็เคยเชื่อแบบนั้นแต่พอมาคิดทบทวนแล้วถ้าไก่วิวัฒนาการมาจากสัตว์เซลล์เดียวแล้วทำไมไก่ตัวที่สองของโลกออกมาจากไข่ แต่ไม่ได้มาจากสัตว์เซลล์เดียวล่ะ ไก่ตัวที่สองของโลกก็ฟักออกมาจากไข่ที่ออกมาจากไก่ตัวแรกของโลกใช่ไหมครับ แล้วผมก็พูดต่อว่าถ้ามนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิงแล้วทำไมมนุษย์คนที่สองของโลกไม่ได้มาจากลิงล่ะแต่ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่ใช่ท้องพ่อออกมาจากท้องแม่ซึ่งหลับนอนกับพ่อของเขา ถึงตรงนี้เขาก็นิ่งไปนานเลยนะครับในสมองก็คงคิดทบทวนสิ่งที่ผมพูดแล้วผมก็พูดต่อว่า คิดดีๆนะครับไก่ต้องมีไก่ตัวแรกของโลกแล้วจึงจะมีไข่แล้ว ไข่ก็ฟักออกมาเป็นไก่ตัวที่สอง มนุษย์ชายหญิงก็ต้องมีคู่แรกของโลก แล้วจึงมีลูกด้วยกันจากนั้นผู้หญิงก็คลอดออกมาเป็นมนุษย์อีกคนจริงไหมครับ แล้ว คุณเคยคิดให้ไกลไปกว่านี้ไหมครับว่าใครล่ะเป็นคนสร้างไก่ตัวแรกและมนุษย์ชายหญิงคู่แรกของโลกรวมถึงสัตว์และพืชมากมายหลากหลายชนิดบนโลก มันน่าจะต้องมีใครบางคนดีไซน์ออกมาออกแบบสร้างไว้อย่างดีนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งที่ขยายพันธุ์สืบต่อกันมาจริงไหมครับ เขายังไม่ตอบผมจึงพูดว่าผมเองก็เคยคิดเรื่องนี้อยู่เป็นเดือนๆนะครับผมก็เฝ้ามองดูหมูหมากาไก่สัตว์และพืชรอบตัวแล้วในที่สุดผมก็ต้องเชื่อว่ามันจะต้องมีผู้สร้างทุกสรรพสิ่งที่เป็นตัวแรกของโลก แล้วจึงเกิดตัวที่2ตัวที่3 4 5ตามมา และเมื่อผมได้ไปโบสถ์คริสเตียนผมจึงได้รับคำตอบว่าพระเจ้านั่นเองเป็นผู้สร้างสิ่งมีชีวิตทุกสายพันธุ์บนโลกไม่เพียงสร้างสิ่งมีชีวิตยังสร้างจักรวาลดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกอีกด้วย เมื่อพูดถึงตรงนี้สีหน้าเขาเริ่มดูเหมือนอึดอัดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ คำพูดของผมก็คงจะไปทำให้เขาเกิดความขัดแย้งในใจถึงสิ่งที่เขาเคยเชื่อมาตั้งแต่เด็ก และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สะกิดให้ผมหยุดไว้ตรงนี้ก่อน ผมจึงตบท้ายว่าคุณลองเก็บไปขบคิดดูนะครับว่าไก่ตัวแรกของโลกมาจากไหนมนุษย์คู่แรกของโลกเกิดจากไหน วันนี้ผมขอตัวกลับก่อนพอดีมีธุระจะต้องไปต่อ แล้วผมก็ล่ำลาเขาโดยบอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าตอบคำอธิษฐานผมแล้ว ผมก็จะกลับมาอุดหนุนซื้อคอมพิวเตอร์กับคุณนะครับ ผมอธิษฐานของบประมาณจากพระเจ้าอยู่ และเมื่อเดินออกจากร้านของเขาผมก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกให้ทำแม้จะยังไปไม่ถึงจุดที่เขาจะเปิดใจรับเชื่อพระเยซูแต่ผมสังเกตได้ว่าคำพูดของผมก็ได้ทำให้เขาเริ่มฉุกคิดแล้วนะครับ เพราะชาวพุทธมากมายไม่ค่อยจะฉุกคิดกันถึงเรื่องนี้เลย วันนี้ก็ถือว่าคืบหน้าในการประกาศไปก้าวหนึ่งแล้วนะครับ พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นตัวอย่างการประกาศข่าวประเสริฐในชีวิตประจำวันนะครับ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องพยายามประกาศแบบม้วนเดียวจบให้ ครบถ้วนในครั้งเดียวนะครับก็ให้คุณพูดไปเรื่อยๆในขณะที่พูดคุณก็คอยสังเกตปฏิกิริยาการตอบสนองของผู้ฟังด้วยนะครับ ถ้าเขายังสนใจฟังอยู่คุณก็พูดต่อไปแต่ถ้าเขาเริ่มแสดงอาการอึดอัดหรือเบื่อหน่ายหรือทำสีหน้าที่ชักจะมึนตึงคุณก็ควรจะหยุดไว้ก่อนนะครับเอาไว้วันหลังก็ค่อยไปพูดใหม่ต่อก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องประกาศม้วนเดียวจบในวันเดียวหรือพยายามจะไปตื้อให้เขารับเชื่อให้ได้ บางทีก็ต้องเว้นวรรคสัก 2-3 วันเพื่อให้โอกาสเขาเก็บไปคิดใคร่ครวญก่อนนะครับคืบหน้าไปทีละสเต็ปตามแนวทางของท่านเปาโลนะครับ โดยสังเกตการจัดเตรียมและการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วยนะครับ และคุณสามารถเริ่มได้กับคนรอบตัวคุณในที่ทำงานของคุณเลยนะครับ หรือในที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ คอยดูจังหวะเหมาะๆที่พระเจ้าจะเปิดโอกาสให้ คุณจะสังเกตเห็นว่าผมไม่ได้จู่ๆก็เปิดประเด็นทันทีว่าพระเยซูรักคุณ พระเยซูตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาปให้คุณ มาต้อนรับพระเยซูเถิด ไม่ ผมไม่ได้จู่ๆก็เปิดประเด็นทันทีแบบนี้นะครับ ไม่เลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมก็เคยไปพูดแบบนี้แล้ว มันก็ไม่เคยได้ผลเลยนะครับ ชาวพุทธมักจะตอบกลับมาว่า เขาเชื่อพระเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าก็สอนดีอยู่แล้วทำไมเขาจะต้องมาเชื่อพระเยซูอีก แล้วชาวพุทธก็จะตั้งกำแพงสูงเลย ด้วยการพูดว่าศาสนาไหนก็สอนให้เป็นคนเป็นคนดีทั้งนั้น คุณเชื่อพระเยซูก็เชื่อไป แต่อย่ามายุ่งกับผม เพราะผมเชื่อพระพุทธเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง เชื่อว่าหลายๆคนไปประกาศแล้วก็คงเจอแบบนี้นะครับ จู่ๆก็เข้าประเด็นว่าพระเยซูรักคุณ พระเยซูตายบนกางเขนเพื่อคุณ ถ้าคุณไปพูดแบบนี้ คุณก็จะโดนชาวพุทธเขาตอบปฏิเสธทันทีเลยนะครับ ผมก็รู้ตัวว่ามันไม่ใช่วิธีเปิดประเด็นที่ถูกต้อง และเมื่อผมได้อ่านพระคัมภีร์โรม ซึ่งท่านเปาโลประกาศกับคนต่างชาติที่ไม่ใช่ยิว เปรียบเสมือนพวกเราที่ประกาศกับชาวพุทธ ผมจึงเลียนแบบวิธีของท่านเปาโลนะครับ โดยเปิดประเด็นด้วยการพูดถึงพระเจ้าก่อน ยังไม่รีบพูดถึงพระเยซูนะครับ โดยพูดให้เขาฉุกคิดว่าบรรดาสรรพสิ่งต้องมีผู้สร้าง มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ หรือโดยวิวัฒนาการ แต่มีผู้ดีไซน์ออกแบบไว้อย่างดี ผู้นั้นก็คือพระเจ้า คราวหน้าผมก็กะว่าจะแวะไปเยี่ยมเขาอีกนะครับ เพราะว่าร้านของเขาก็อยู่ใกล้ๆออฟฟิศผม เพื่อจะไปพูดต่อ แบบที่ท่านเปาโลได้เป็นแบบอย่างไว้ในโรมนะครับ คือจะไปพูดต่อว่า พระลักษณะของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร คือในวันนี้ผมก็ได้พูดเกี่ยวกับว่าพระเจ้ามีจริง และพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง แล้วครั้งต่อไปผมก็จะไปพูดว่า พระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างไร ก็คือก็จะไปอธิบายเพิ่มเติมว่าพระเจ้าเป็นความรักนะ แล้วพระเจ้าก็มีความยุติธรรม ใครแม้พระเจ้าจะรักมนุษย์ แต่ว่าใครทำดีก็ต้องได้รับผลดี ใครทำชั่วก็ได้รับผลชั่วไปตามการกระทำของเขา ซึ่งก็จะโยงเข้าไปถึงเรื่องความบาปของมนุษย์ที่ทำให้ถูกตัดขาดจากพระเจ้า แล้วจึงค่อยโยงเข้ามาถึงวิธีแก้ปัญหานี้ของพระเจ้า โดยส่งพระเยซูมาไถ่บาปเพื่อมนุษย์จะได้กลับมาหาพระเจ้า นี่ก็เป็นการประกาศข่าวประเสริฐโดยพูดให้เขาเกิดความเชื่อไปทีละ step นะครับ จนสุดท้ายจึงจะมาจบที่พระเยซูบนกางเขนไถ่บาปให้แก่เขา ซึ่งถ้าเขาได้เชื่อคุณไปทีละ step ทีละ step แล้วมาถึง step สุดท้ายที่มาพูดถึงพระเยซู เขาก็จะเปิดใจได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ ถ้าได้โอกาสที่จะ อธิษฐานนำก็อธิษฐานนำเขารับเชื่อได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอพาเขาไปโบสถ์ เมื่อเขาอธิษฐานนำรับเชื่อแล้ว ก็ค่อยแนะนำชักชวนให้เขาเข้ากลุ่มเซลล์หรือเข้าโบสถ์เป็นลำดับต่อไปนะครับ ผมก็กะว่าพอมีเงินจะซื้อคอมพิวเตอร์แล้ว ประมาณ 15,000 หรือ 20,000 ผมก็จะไปพูดต่อเรื่องพระเจ้าอีกนะครับ คือจริงๆก็มีเงินอยู่แล้วนะครับ พระเจ้าก็ให้มาทุกวัน แต่ว่าผมก็มีค่าใช้จ่ายอยู่หลายทางก็เลย จะต้องเก็บสะสมเงินเอาไว้ซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อีกระยะหนึ่งนะครับ เอาไว้ ผมจะไปพูดต่อเรื่องพระเจ้าอีกให้มาถึงพระเยซูเลยนะครับ และถ้าเขา รับเชื่อเมื่อไหร่ผมก็จะมาเป็นพยานแบ่งปันต่ออีกนะครับ ฝากอธิษฐานเผื่อเขาด้วยนะครับ เขาชื่อคุณเดีย เปิดร้านคอมพิวเตอร์ใกล้ๆออฟฟิศผม เมื่อก่อนร้านเขาคึกคักมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ซบเซาสุดๆ น่าเห็นใจมากๆ และก็เป็นโอกาสดีที่เขาจะเปิดใจต่อข่าวประเสริฐได้ง่ายกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าธุรกิจกำลังวิกฤตลำบาก ค้าขายไม่ดี รายได้ตกมากๆ คนเรามักจะถ่อมใจแสวงหาพระเจ้าเมื่อชีวิตตกอยู่ในภาวะวิกฤตแบบนี้แหละครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใดบ้าง มีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องใดบ้าง คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์ และจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร เพื่อคุณจะได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร